คิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้า สดุดีบทที่ แปดสิบเจ็ด นะครับเมืองแห่งความสุข ทุกคนต้องได้ไป ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะ ประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เอเมนขอบคุณพระเจ้า เราจะมาอ่านด้วยกันเลยนะ สดุดีบทที่แปดสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นบทประพันธ์ การบันทึกของตระกูลโครานะครับตระกูลโคราก็เป็นผู้ช่วย ในเรื่องของ การนมัสการพระเจ้าในพระวิหารนะนะเราจะอ่านด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะมีเจ็ดข้อนะครับ นครของพระองค์อยู่บนเทือกเขาบริสุทธิ์ พระยาเวห์ทรงรักบรรดาประตูของศิโยน ยิ่งกว่าที่อาศัยแห่งใดๆของยาโคบ โอ้นครของพระเจ้าเอ๋ย พวกเขากล่าวสรรเสริญเธอ มีเสลาด้วยนะครับ ในบรรดาผู้ที่รู้จักเราเราเอ่ยถึงราหับและบาบิโลน ดูเถิดฟิลิสเตียไทระและคูชด้วย เขากล่าวกันว่าผู้นี้เกิดที่นั่น และเรื่องซิโยนเขาจะพูดว่า ผู้นี้และผู้นั้นเกิดในเมืองนั้น เพราะองค์ผู้สูงสุดเอง จะสถาปนาเมืองนั้น พระยาเวห์ทรงบันทึก ขณะที่พระองค์ทรงลงทะเบียนชนชาติทั้งหลายว่าผู้นี้เกิดที่นั่น เสลาบรรดานักร้องและนักเต้นกล่าวกันว่าน้ำพุทั้งสิ้นของเราอยู่ในเธอ เจ็ดข้อนะพี่น้องเมื่อเราอ่านแบบนี้บางทีเราก็จะไม่รู้ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ พระคัมภีร์กำลังพูดอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตของเรานะครับแต่เมื่อเราอ่านอย่างครบถ้วนทั้งหกสิบหกเล่มทั้งหนึ่งร้อยขออภัย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บทเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ไม่ได้พูดถึงในนี้นะก็พูดถึง เยรูซาเล็มนะครับ นะนครของพระองค์อยู่บนเทือกเขาบริสุทธิ์ นะเยรูซาเล็มก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ พี่น้องครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะนคร อยู่บนเทือกเขาบริสุทธิ์นะถ้าใครที่เคยไปอิสราเอลอย่างผมเคยไปที่นั่นผมก็จะรู้ว่า เยรูซาเล็มมันอยู่บนเทือกเขาจริงๆนะนะ นั่งรถเนี่ยขึ้นเขาไป ผมก็เล่าไม่ถูกนะ มันเป็นภูเขาหลายลูกนะครับนะ มะมะกอกเทศก็จะเป็นอีกลูกหนึ่งนะอีกยอดหนึ่งนะอยู่เรียงเรียงกันแถวๆนั้นแหละนะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น หุบเขา ขีดโลนอะไรที่ที่ที่ ยูดาสไปไปแขวนคอนะไปอยู่แล้วก็ ตรงยอดเขาตอนนี้ก็คือ Dome of Rock หรือ พื้นที่ที่มีกำแพงร้องไห้ตรงนั้นนะนครเยรูซาเล็ม เป็นเมืองดาวิดตั้งอยู่บนเทือกเขาเราก็จะเห็นภาพนะเป็นแบบนั้นนะ พระยาเวห์ทรง รักบรรดาประตูของซีโยน ซีโยนก็คือภูเขาเนาะภูเขาที่สูงคือซีโยนเนี่ยเป็นเป็นแปลว่าป้อมปราการภูเขาที่ไม่มีใครมา มาโจมตีได้นะยิ่งกว่าที่อาศัยแห่งใดๆของยาโคบยาโคบก็คืออิสราเอล นะครับ โอ้นครของพระเจ้าเอ๋ยพวก เขากล่าวสรรเสริญเธอเป็นเมืองที่ถูกยกย่องถูกสรรเสริญ บรรดาผู้ที่รู้จักเราเขาเอ่ยถึงราหับ นะคนที่รู้จักอิสราเอล เอ่ยถึงราหับและราหับมันเกี่ยวอะไรกับ ตรงนี้นะครับนะราหับเนี่ยก็ จริงๆแล้วตามความหมายเนี่ยก็เล็งถึงอียิปต์เลยนะ อียิปต์นะอียิปต์ก็เป็นศัตรูกับอิสราเอลนะ แล้วก็บาบิโลนด้วยนะเป็นศัตรู ดูเถิดฟิลิสเตียไทระและคูชด้วย นะ คนเหล่านี้ ก็เป็นศัตรูแล้วก็ เขากล่าวกันว่าผู้นี้เกิดที่นั่น คือเขาพูดถึง อิสราเอลที่เกิดในเมืองนี้ คนที่พระเจ้าเรียกแล้วก็พระเจ้านำคือเป็นคนที่ที่ที่เกิดใหม่ นะครับแล้วก็ในข้อที่ห้าและเรื่องซีโยนเราจะพูดว่า ผู้นี้และผู้นั้นเกิดในเมืองนั้นเพราะองค์สูงสุดเองจะสถาปนาเมืองนั้น พี่น้องครับเป็นเมืองที่พระเจ้าสถาปนาเป็นเมืองที่คนจำนวนมากได้ ได้เกิดได้ชีวิต ในเมืองนี้พระยาเวห์ทรงบันทึก ขณะที่พระองค์ทรงลงทะเบียนชนชาติทั้งหลาย เรียกว่าผู้นี้เกิดที่นั่น พระองค์ทรงบันทึกชื่อของประชากรของพระองค์ลงไปในหนังสือและก็บันทึกว่าเป็นคนที่ อยู่ในเมืองนี้เป็นคนที่เป็นประชากรของเมืองนี้นะเป็นพลเมืองของเมืองนี้ บรรดานักร้องและนักเต้นกล่าวกันว่าน้ำพุทั้งสิ้นของเราอยู่ในเธอก็อยู่ในเมืองนี้ก็คือความชุ่มฉ่ำชีวิตที่ เต็มไปด้วยความชุ่มชื้นเต็มไปด้วยการดูแลเลี้ยงดูเต็มความด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็อยู่ในนี้พี่น้องครับเมื่ออ่านตรงนี้แล้วก็เอ๊ะมันคืออะไรนะมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตของเราไม่เห็นเกี่ยวเลยนะพี่น้องครับแต่ในพระธรรมของพระเจ้าเมื่อเราอ่านแล้วอย่างครบถ้วนเราจะรู้ว่า เมืองที่กล่าวถึงในพระธรรมบทนี้ก็คือเมืองที่ถูกเปิดเผย ในพระธรรมวิวรณ์นะครับบทที่ยี่สิบเอ็ดนั่นก็คือเยรูซาเล็มใหม่คือแผ่นดินสวรรค์เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับเนาะวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สิบถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะ แล้วท่าน นำข้าพเจ้า โดย พระวิญญาณ ขึ้นไปบนภูเขาสูงใหญ่ และสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นนครบริสุทธิ์คือเยรูซาเล็ม ซึ่งลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า นครนั้นเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าใสสว่างเหมือนอย่างอัญมณีเหมือนอย่างเจสเพอร์ที่ใสดังแก้วผลึก นครนั้นมีกำแพงสูงใหญ่ มีประตูสิบสองประตูและที่ประตูมีทูตสวรรค์สิบสององค์ บนประตูมีชื่อเผ่าของอิสราเอลสิบสองเผ่าจารึกไว้ ทางด้านตะวันออกมีสามประตูทางด้านเหนือมีสามประตูทางด้านใต้มีสามประตูและทางด้านตะวันตกมีสามประตูกำแพงของนครนั้นมีฐานศิลาสิบสองฐานและบนฐานเหล่านั้นมีชื่ออัครทูตสิบสองคน ของพระเมสสโปดก ทูตสวรรค์องค์ที่พูดกับข้าพเจ้านั้น มีไม้วัดที่ทำด้วยทองคำเพื่อจะ วัด ตัวนครประตูและกำแพงของนครนั้นนครนั้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างยาวเท่ากันและท่านวัดนครนั้นด้วยไม้วัดได้ หนึ่งหมื่นสองพัน สถาดิโอนความยาวความกว้างและความสูงเท่ากัน ท่านวัดกำแพงนครนั้นได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ศอก ตามมาตราวัดของมนุษย์ที่ทูตสวรรค์ก็ใช้กำแพงนครนั้นสร้างขึ้นด้วยเจสเพอร์และนครนั้นสร้างด้วยทองคำเนื้อบริสุทธิ์เหมือนแก้วที่ใสสะอาดฐานศิลาต่างๆของกำแพงนครนั้นประดับด้วยอัญมณีทุกชนิดฐานที่หนึ่งเป็นเจสเพอร์ที่สองไพลินที่สามเป็นโมราที่สี่เป็นมรกตที่ห้า โอนิก ที่หก คาเนเลียน ที่เจ็ดเพอริโด ที่แปด เบรินที่เก้า โทเพส ที่สิบคริโซเพรสที่สิบเอ็ดเพ เพทาย ที่สิบสอง แอเมทิสประตู สิบสองประตูนั้นทำด้วยไข่มุกสิบสองเม็ด ประตูละเม็ดและถนนในนครนั้นเป็นทองคำ เนื้อบริสุทธิ์เหมือนอย่างแก้วโปร่งใส ข้าพเจ้าไม่เห็นมีพระวิหารในนครนั้นเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าทรงฤทธานุภาพสูงสุดและพระเมสสโปดก เป็นพระวิหารในนครนั้น นครนั้นไม่จำเป็นต้องมีแสงจากดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ เพราะว่าพระสิริของพระเจ้าเป็นแสงสว่างของนครนั้นและพระเมสสโปดกทรงเป็นประทีปของคนนั้น ขอไปของนครนั้น ประชาชาติต่างๆจะเดินโดยอาศัยแสงสว่างของนครนั้นและกษัตริย์ทั้งหลายในแผ่นดินโลกจะนำศักดิ์ศรีของตนเข้ามาในนครนั้นประตูต่างๆของนคร จะไม่ปิดในเวลากลางวันและ จะไม่มีเวลากลางคืนในนั้น คนทั้งหลายจะนำศักดิ์ศรีและเกียรติของประชาชาติต่างๆเข้ามา และ ไม่มีสิ่งใดเป็นมลทินหรือ คนใดที่ประพฤติผิดอย่างน่าสะอิดสะเอียน หรือประพฤติ การหลอกลวงจะเข้าในนครนั้นได้นอกจากพวกที่มีชื่อจดไว้ในหนังสือชีวิตของพระเมษโปดกพระเมษโปดกเท่านั้นพี่น้องครับตอนนี้คือแผ่นดินสวรรค์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับประชากรของพระองค์ให้กับผู้เชื่อ เราเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าโอ้โหเราได้เห็นถึงเมืองที่ มีความสุขเมืองที่ไม่มีความทุกข์เมืองที่ไม่มี การร้องไห้ไม่มี อะไรที่เป็นมลทินเข้าไปในเมืองนี้เลยนะเป็นเมืองที่ทุกคนต้องได้ไปเป็นเมืองที่เราอยากจะให้คนรอบข้างคนอื่นๆเนี่ยได้ไปเมืองนี้ เอเมนนะครับนะเป็นเมืองที่ทุกคนปรารถนา ไม่มีใครเลยที่ไม่ปรารถนาที่จะไปเมืองแห่งนี้นี่คือวันนี้ที่พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราพี่น้องครับวันนี้ ถามตัวเองถามตัวเรานะว่าเอ๊ะเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ เรา มีความปรารถนาความตั้งใจความมุ่งมั่นที่จะไปสู่เมืองนี้มากน้อยแค่ไหน เรากำลังเดินอยู่อยู่บนเส้นทางที่เรากำลัง ไปสู่เป้าหมายปลายทางเป้าหมายของเราคือเมืองนี้หรือเมืองใด พี่น้องหลายวันเราก็ต้องคิดใคร่ครวญแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้านะขอพระเจ้าทรงนำเรา เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระเยซูที่พระองค์ทรงประทานพระองค์ทรงให้เราได้เห็นได้รู้ได้ พบกับเมืองนี้นะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านั้นนะ คำถามว่าคุณมั่นใจแค่ไหนว่า ได้ไปเมืองสวรรค์ เรา มั่นใจแค่ไหนว่าเรามีชื่อจดไว้ในหนังสือของพระเมษโปดกหรือหนังสือที่ บันทึกชื่อของผู้ที่จะได้เข้าในเมืองสวรรค์นี้ เรามีความมั่นใจแค่ไหนว่าเรามีชื่ออยู่ในนั้นแล้ว พี่น้องครับหลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็มีคำถามว่าเอ๊ะฉันมีชื่อจดไว้หรือเปล่าฉันมีเอ่อ ฉันฉันได้ได้มีชื่อจริงๆไหมชื่อของฉันเนี่ย ตกหล่นหรือเปล่าพี่น้องหลายๆครั้งเนื่องด้วย ชีวิตของเรา การประพฤติของเราบางสิ่งบางอย่างที่เรา ยัง ลุ่มๆดอนๆอยู่พี่น้องครับให้เราตรวจเช็คนี้ก็คือว่า ถ้าเราเชื่อในพระเยซู เป็นพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอด กางเขนของพระองค์ เป็น กางเขนที่ รับโทษบาปของเรา และเราเชื่อว่าความบาปทุกอย่างที่เรามีที่เราทำ ทุกอย่างนั้น ถูกยกไปที่ไม้กางเขนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตายพระเยซูทรงพระชนอยู่ในเวลานี้ พี่น้องครับเราเชื่อว่าฤทธานุภาพของการเป็นขึ้นจากความตายคือฤทธานุภาพแห่งชัยชนะเหนือซาตานวิญญาณชั่ว ถ้าเราเชื่อและให้พระเยซูเข้ามาครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเราพี่น้องความเชื่อของเราก็เป็นความเชื่อที่ทำให้เรา ได้ จดชื่อในแผ่นดินสวรรค์เป็นที่เรียบร้อย เอเมนไหมครับ เราได้มีชื่อใน แผ่นดินสวรรค์เป็นที่เรียบร้อย เราจะต้องรักษาความเชื่อนี้ยืนหยัดอยู่ในความเชื่อนี้ถึงแม้ว่าจะมีการโจมตีการต่อสู้เราอาจจะเจอกับการทดลอง สารพัดเข้ามาแต่เราไม่ทิ้งความเชื่อ เราจะ ล้มลุกคลุกคลานบ้างเราจะล้มลงบ้างแต่เรากลับใจแล้วก็ยืนอยู่ในทางของพระองค์และไม่หันหลังให้กับพระองค์ ชื่อของเราก็ยังอยู่ในนั้น พระองค์จะจดชื่อของเราไว้ในหนังสือของพระองค์ตลอดพระองค์จะไม่ลบชื่อของเราออกไปตราบใดที่เราไม่ยังตราบใดที่เรายังอยู่ในความเชื่อตราบใดที่เรายังไม่หันหลังให้กับความเชื่อ เห็นไหมครับ คุณมั่นใจแค่ไหนว่าได้ไปเมืองสวรรค์ในเวลานี้เรามั่นใจแค่ไหนขึ้นอยู่กับความเชื่อในพระเยซูของเรา จะได้ไปเมืองสวรรค์ได้อย่างไรพี่น้องครับอย่างที่บอกอย่างที่เล่าก็คือเราจะต้อง พึ่งพระเยซู ในการดำเนินอยู่ในความเชื่อในแต่ละวันที่เราก้าวไปที่เราเดินไป ยืนหยัดแล้วก็ ยึดความเชื่อไว้ ยืนหยัด แบกกางเขนของพระองค์อย่าทิ้งกางเขนของพระองค์ แล้วพระองค์ตรัสว่ากำลังของเราก็มีจำกัด แต่ถ้าเราไปด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าพระองค์จะเสริมกำลังและแรงให้กับเราเราจะผ่านการทดลองการทดสอบเราจะผ่านทุกสถานการณ์และจะไปถึงเส้นชัยโดยพระคุณโดยกำลังของพระองค์อย่างแน่นอนและเราจะได้ไปเมืองสวรรค์อย่างแน่นอนถ้าเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้พระองค์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเรา อ่านพระคัมภีร์ใคร่ครวญทำตามทุกวัน แบบนี้รับรองพี่น้องครับ ได้ไปเมืองสวรรค์แน่เอเมนนะครับนะไม่ใช่โดยพระคุณไม่ใช่โดยการทำดีหรือความสามารถของเราแต่โดยพระคุณของพระเจ้า พระองค์ประทานให้กับเรา เพราะว่าโดยกำลังเราไม่สามารถที่จะไปสวรรค์ได้โดยการทำดีไม่เพียงพอ การทำบุญทำทานการ ทำสารพัดไม่เพียงพอเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์ เป็นแผ่นดินที่ ไม่มี สิ่งน่าสะอิดสะเอียนหรือ ความบาปใดๆมลทินใดๆเนี่ยจะเข้าไปได้ เราโดยกำลังของเราเราเต็มไปด้วยมลทินบาปแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์มาลบล้างมลทินบาปให้กับเรา เราจึงเป็นผู้ที่บริสุทธิ์แล้วก็ชอบธรรม โดยพระเยซูคริสต์เอเมน จะบอกคนรอบข้างให้มาเชื่อในพระเยซูเพื่อจะมีชื่อในเมืองสวรรค์ได้อย่างไรพี่น้องครับ คนจำนวนมากยังไม่มีชื่อจดในหนังสือของพระเจ้า ในเมืองแห่งความสุขนี้ที่ทุกคนได้ไปแต่ในเวลานี้ คนรอบข้างของเราจำนวนมากยังไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือ ของพระเมสสโปรกหรือของพระเยซู เราจะบอกเขาอย่างไรว่าพระเยซูเป็นผู้ที่จะทำให้ชื่อของเขาได้จดในเมืองสวรรค์ จะทำยังไงให้พวกเขาเชื่อในพระเยซู เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้เลยนี่คือเมื่อเรารู้แล้วให้เรายืนหยัดแล้วก็ก้าวเดินต่อไป ให้เราพึ่งพระองค์ในการดำเนินชีวิตแต่ละวันต่อไปและชีวิตของเราที่พระเจ้าเคลื่อนพระเจ้านำชีวิตมันสูงขึ้นทางเดียวชีวิตมีแต่ชัยชนะชีวิตมีแต่ สันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีชีวิตที่เป็นแบบนี้ก็จะทำให้คนรอบข้างเนี่ย นะมี มีคำถามแล้วก็อยากจะรู้เราก็มีโอกาสที่จะบอกพวกเขาว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของพระเยซูคริสต์ช่วยเราแล้วก็นำชีวิตของเรา และเมื่อไหร่ที่ คนรอบข้างเปิดใจเอาพระเยซูฟังพระเยซูเชิญพระเยซูเข้ามาครอบครองในชีวิตพี่น้องชีวิตของเขาก็จะมีพระเยซูคริสต์ในการขับเคลื่อนแล้วก็ในการนำพาชีวิตของเขาด้วยเช่นเดียวกันและเขาก็จะมีชื่อจดในหนังสือของพระเจ้าเหมือนกับพวกเราเอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้า อะไรคือ ข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราก็นำเราพระองค์เจ้าข้า เราไม่สามารถที่จะไปสวรรค์ได้ด้วยการทำดีหรือความสามารถของมนุษย์เราขอพึ่ง ไม้กางเขนฤทธานุภาพของพระองค์ เราขอพึ่ง ความชอบธรรมของพระเยซูพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าช่วยเราเราก็นำเราพระองค์เจ้าข้า และที่ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ทำให้คนรอบข้างอีกจำนวนมากมายที่จะได้มาพบกับพระเยซู และได้เชื่อในพระองค์และจะมีชื่อจดในหนังสือ ของพระองค์ร่วมกันกับพวกเราด้วยขอพระเจ้าทรงนำ อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ เติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แชร์ออกไป เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เร นับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป